เอาละฮะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Peroxide และคลิปนี้ครับเป็นคลิปที่เรียกได้ว่ามีคนรอดูเยอะแบบเยอะมากๆเลยผมว่าผมมั่นใจเลยอ่ะผมโคตรมั่นใจเพราะว่ามันจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้น พี่ ไอคำเนี้ย เนี่ยผมอยากรู้ว่าไอคำเนี้ย <laughs> มันให้ผมทำอะไร <laughs> พี่ไออันเนี้ยมันให้ผมไปทำอะไร พี่ไออันเนี้ยมาให้ผมไปทำโอ้โหถามกันเข้ามาแบบแม่งเอ้ยทั้งในไลฟ์ทั้งในเม้นท์ทั้งใน Discord ทั้งแชทส่วนตัวโอ้โหถามกูจังเลยกูจะตอบยังไง แม่งเอ้ยเยอะมากนี่อ่ะแล้วผมวันนี้ผมให้น้องทีมงานไปหามาให้เท่าที่จะหาได้ก็แล้วกันนะครับผมว่าเยอะมากนะพวกนี้เยอะมากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไว้มาดูกันเดี๋ยวขอกลับเข้าไปหน้าเกมแป๊บนึงคืออย่างนี้ผมต้องขอเกริ่นนิดนึงตรงเนี้ยมันจะเป็นเฉพาะสำหรับคนที่เล่นเผ่ายมทูต บางคนก็ติดตรงนี้กันเป็นวันบางคนอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกต่อให้อ่านออกก็ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรถูกไหม บางทีบอกไปฆ่าโลกชิกามิอ่ะบางคนบอกไอ้โลกชิกามิมันก็ไอ้ตัวยมทูตไงแล้วก็ทะเลาะกันเนี่ยผมฆ่าทำไมผมได้เอาทำไมผมฆ่าแล้วไม่ได้ ใช่ไหม เป็นกันใช่ไหมจ๊ะ มาเดี๋ยววันนี้ผมจะมาไขข้อกระจ่างเอาแบบละเอียดละเอียดละห้ามกด skip ใครกด skip ใครถามเรื่องพวกนี้อีกในเม้นต์ในไลฟ์ในแชทส่วนตัวผมขออนุญาตบอกไว้ตรงนี้เลยว่าผมไม่ตอบแล้วกันผมไม่ได้หยิ่งนะ แต่คือแบบผมตอบมาจะเป็นร้อยคนแล้วเว้ย ช่วยเห็นใจกันนิดหนึ่งก็แล้วกันวันนั้นผมเลยมาทำคลิปนะแล้วถ้าเกิดไม่ดูกันก็มันก็เรื่องของคุณแล้วนะครับผม หามาให้มันก็ไม่ใช่ง่ายๆแถมนี่เป็นผู้หวังดีแบบพี่ผมอาสาหายพี่เองครับนี่น้องคนนี้เลยนะเขาชื่อว่าน้องไอซ์นะครับหรือว่าไอซ์เกย์ประจำดิแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นน้องเขาแล้วน่าจะติดฮีนะครับผมอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมีคนมาบ่นผมอีกเอ้ยเกินนานไม่เข้าเรื่องสักทีอะไรอย่างนี้อ่ะโอเคมาดูกันนะครับ ข้อความตรงนี้ผมจะบอกก่อนการนั่งสมาธิของทางยมทูตมี2 stage stage แรกคือมันจะง่ายๆทุกคนผ่านกันได้อยู่แล้วนะครับ dialogue ตรงนี้จะเป็นในส่วนของการนั่งสมาธิ stage ที่2เท่านั้นนะครับ เท่านั้นนะ ถ้าจะหาข้อมูลก็มาหาจากตรงนี้ได้นะครับเราไม่มี stage แรกให้ stage แรกทุกคนผ่านได้อยู่แล้วนะครับ quest แรกที่มันจะให้เราไปทำอ่ะ พอนั่งรอบ2ใช่ไหมมันจะขึ้นข้อความพวกนี้เดี๋ยวผมจะมาไล่ให้ดูทีละอันเลยนะครับอ่ะเริ่มจากอันแรกครับผม A rogue a hopeless one kill them kill a rogue shigami Quest นี้ ถ้าเจอข้อความแบบนี้นะ ถ้าเจอข้อความหน้าตาแบบนี้นะครับ สิ่งที่ให้เขาไปที่เราจะต้องไปทำนะครับ go to society and go to kill rogue shigami ทุกคนจะสงสัยว่าพี่ไอ้ rogue ชิกามิอะไรพวกนี้มันคืออะไร ผมอยากรู้ มันคืออะไรใช่ไหม นี่ครับ rogue ชิกามิมันคือพวก นอกรีตหรือเรียกว่าโจรแล้วกันขออนุญาตเรียกว่าโจรมันเป็นโจรของหมู่บ้าน Society นะครับ หรือว่าโลก Society นั่นเอง วิธีไปเจอพวกเขานะฮะ มานี่เลย ตามมา ทางนี้เลยนะ ตามมาทางนี้เลยนะ ปึ๊บ ใช่ไหมวะ น่าจะใช่แหละ แล้วก็ไปตรงนี้ ใช่ใช่ใช่ นี่ ถ้าเกิดเป็นโลกชิกามิตัวจริงหรือว่าเป็นพวกโจรนะครับ เขาจะตรงเข้ามาตีเราเลยนะฮะ ต่อให้ค่าชื่อเสียงผมไม่ติดลบเห็นไหมค่าชื่อเสียงฝั่งยมทูตผม1,100 1,807โอ้ยเฮียพูลวนพวนรวมแหละ เอาไปนว่านั่นแหละ คือพวกนี้มันจะวิ่งเข้ามาเปิดเราเลย นี่คือการแยกระหว่างยมทูตกับตัว โรชิกามินะครับว่าเอ้ยพี่แล้วสรุปอันไหนมันคือการ์ดของฝั่งดีที่เราห้ามตี และอันไหนมันคือโรชิกามิที่มันให้เรามาฆ่านี่ครับ มาตรงนี้นะ พวกนี้จะเข้ามาเปิดเราแบบอัตโนมืออัตโนมัตินะครับผม เราก็แค่ฆ่าพวกเขา แล้วก็ลองกด N นั่งดู แค่นี้เลยมันไม่มีอะไรแล้วนะ จบแล้วง่ายๆเลยนะครับ แต่พูดที่นี่มันน่ารำคาญจริงๆนะ หงุดหงิด ไม่ได้สู้นาน เอานี่ไปแดก ตายหมดเรียบร้อย แล้วเราก็ปาดคอ อ่ะ แค่นี้เลย และนี่คือหมู่บ้านโรชิกามินะครับ ตรงเข้าไปอีกก็จะมีอีกนะ ฆ่าแค่พอทำ quest พอไม่ได้ต้องฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะครับผม ฆ่าสักตัวสองตัวแล้วก็ลองกดนั่งดูแค่นี้เลยเห็นป่ะ พวกนี้มันจะเกิดอยู่แถวนี้ครับผม อ่ะ ผมถือว่าผมพามาแล้วนะ ว่าหลังเจอไม่ต้องมาถามอีกว่าพี่โรชิกามิมันอยู่ไหนหายังไงนะครับ ไม่เอานะ ประเภทไม่ดูคลิปแล้วถามนี่ไม่เอานะครับ ไม่น่ารักนะ ขออนุญาตไม่ตอบนะจ๊ะ เดี๋ยวขอตีให้เสร็จก่อนนะ น่ารำคาญ โคนนี่มันเป็นเหี้ยอะไรที่แบบ โคตรน่ารำคาญนะแบบ นะ โอ้ยแล้วกูลืมเปลี่ยนภาษาอีกแล้วไง ไหนโคตรจริงไอ้นี่มีชื่อ ขัดจังหวะมันทุกขั้นทุกตอน โอ้ยมันน่ารำคาญได้ใจกูจริงๆเอาเข้าไป เห็นป่ะนี่ความจังไรของไอ้พวกโคลนนะ ใครที่ถามว่าพี่โคลนเก่งไหมมึงก็ดูเอาเนี่ย เก่งไหมล่ะ ตายหัวหน้าตายแล้วเหลือตัวนี้ เนี่ยแล้วถึงหัวหน้าจะตายลูกน้องมันก็ไม่หยุดตีแต่แค่มันไม่มี damage แต่มันใช้เอาไว้ทำจังหวะได้ดีอยู่นะถือว่าพูดเรื่องโคลนไปเลยก็แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวคงจะมีคลิปแบบว่า รีวิวทุกพลังให้ดูอีกทีนั่นไงเห็นไหมแม่งลุกแล้วเดี๋ยวแม่งก็สแปมอีกโอเคตาย ตัดก่อนตัดก่อนตัดคอโอเค อ่ะโอเคกลับไปพูดถึง quest กันต่ออ่ะผมแค่พามาหมู่บ้านนะจบแล้วนะไม่มีอะไรแล้วเนาะอ่ะโอเค ไป กลับเข้าช่วงนี้กันต่อ อ่ะ และนี่คือ quest แรกนะครับก็คือคิวโลชิกามินะตัวเมื่อกี้เลยก็ขออนุญาตเรียกว่าโจรแล้วกันนะครับ quest ต่อมาครับ โอ้ The Desolation The Head of Civilian เหรออันนี้มันอ่านว่าอะไรอ่ะสักอย่างแล้วกัน One Bring It นะครับสิ่งที่ต้องทำก็คือนี่เลย Kill Storm Quincy หรือ Storm Shigami ผมว่าทุกคนน่าจะรู้จัก Storm อารันคาใช่ไหม Storm Quincy กับ Storm Shigami มันก็จะเป็น raid ประเภทหนึ่งที่จะมาในโลกคาราคุระทาวเอย โลกควินซี่เอยหรือว่าจะเป็น โลกควินซี่ไม่เกิดดิมันจะเกิดแค่คาราคุระ ฮูเอคอมมานโดแล้วก็โลกโซไซตี้ครับที่มันจะเป็นแสงพุ่งลงมาแล้วก็จะมีแบบบางทีก็จะเป็นเหล่าควินซี่มายืนชุมนุมกันเป็นเหล่ายมทูตมายืนชุมนุมกันนั่นแหละครับมันคือ Storm Quincy Storm ชิกามิ ให้ฆ่าพวกนั้นนะครับถ้าเจอข้อความนี้นะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ อันต่อมา Let's put to resolver to the trade stay a powerful hollow โอ้อันนี้ง่ายมาก คุณแค่เห็นคำว่า powerful hollow เนี่ย มันจะให้เราฆ่าเมนอสหรืออาจูคา ยังไงก็ได้โลกไหนก็ได้ฆ่าได้ตัวเดียวคือ quest เสร็จเลยแล้วคุณก็กดนั่งสมาธิได้ต่อเลยนะครับอันนี้ง่ายมากนะ เจอคนถามอยู่เหมือนกันนะฮะ powerful hollow คืออะไร นะครับ นี่ครับเมนอสไม่ก็อาจูคานะครับผม โอเคต่อมา Bring down อ่ะเนี่ยถ้าเจอคำเนี้ยถ้าเจอไอ้พวกคำประมาณเนี้ยน่าจะเป็นพวก storm ซะส่วนใหญ่นะคำเนี้ย Civilian Civilist เสร็จอะไรสักอย่าง for to prove they sell นะครับ นี่ไงเห็นไหมในนี้ก็จะมีเขียนไว้ Kill Storm Quincy Storm Shikami นะครับผม นี่ใครเคยเจอนี้มั่ง อันนี้เป็นข้อความแปลกๆหน่อยนะครับ Why the Light of Powerful Hollow 555 ก็คือเหมือนกันครับ ถ้ามีคำว่า คือเอาจริงๆอะ keyword อะมันมีแค่นี้เลยเว้ย พวกนี้มันเป็นแค่คำพูดเฉยๆเว้ย ถ้าที่ผมสังเกตนะ มันจะมี keyword อย่างเนี้ย powerful hollow เห็นปะเหมือนกันเลย เหมือนกับอันนี้เลย powerful hollow อันนี้ก็ powerful hollow ใช่ไหมก็นี่ฮะ kill Menos หรือไม่ก็อาจูคา แต่ถ้าเจอคำเนี้ย ตัว C เนี่ย C I V I เนี่ย เห็นไหมอันไหนมีอีกอะอ่ะ อันนี้ก็มีเห็นป่ะ จะให้ kill Storm อรันคา Storm ชิกามิ เออ จริง ๆ มันไม่ได้ต้องดูทั้งคำหรอก มันมีแค่ keyword สำคัญแค่บางคำ แต่ถ้าเกิดใครเจอคำว่า Rogue ชิกามิใช่ไหม เออ ก็ไป kill โจรในหมู่บ้าน Society แค่นั้นเลย เออ จริง ๆ มันไม่มีอะไรเลย มันไม่ได้ดูต้องดูคำ มันให้ดูแค่ keyword นะครับ แต่ผมยกมาเป็นทั้งคำให้แล้วกันนะ จะได้เข้าใจง่าย ๆ นะครับ defeat one อะไรเนี่ย opposite เหรอ you อ่ะ Rogue ชิอ่ะเนี่ยก็ Rogue ชิกามิก็นี่เลย go to society เห็นปะ kill Rogue ชิกามิเห็นไหมนี่ถ้าเจอตัวนี้ก็ kill Storm Quincy Storm ชิกามินะครับ bring me the head ก็คือให้ไปตัดหัวศัตรูมา นี่ อันนี้มี Rogue ชิกามิอีกแล้ว kill one bring me their head เห็นปะเห็นไหมไปฆ่า Rogue ชิกามิง่ายแล้วมันไม่มีอะไรแล้วเห็นปะเนี่ย powerful hollow เนี่ย ก็ฆ่าเมนอฆ่าจูคาจริงๆ มันไม่ได้ต้องดู keyword เลยครับอ่ะแต่ผมยกมาให้ดูทั้งคำแล้วกันนะอ่ะเจอคำนี้ก็เมนอสครับผม แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไรอ่ะโลนี่อ่านอ่ะถ้าใครดูมาสักพักจะเข้าใจแล้ว เอ้ย Rogue ชิกามิอ่ะกูเจอคำนี้แล้วกูไปเลยนี่ go to society โล kill ชิกามิจบ จบแล้ว คลิปนี้มีแค่นี้เลยคือมันง่าย เอาจริงๆมันง่ายนะครับ มันจะเป็นแค่ keyword ไอ้ข้อความพวกนี้มันเป็นข้อความแบบไร้สาระเออใจความมันจะมีแค่คำนี้เลย Rogue ชิกามิอ่ะเดี๋ยวผมจะสรุปให้เลยนะ ถ้าเจอคำว่า Rogue ชิกามิไป Society นะครับ ไปฆ่าพวกโจรที่เป็นยมทูตแล้วกันอ่ะแต่ถ้าเจอคำว่า CIVI เนี่ยวันนี้ผมอ่านไม่ออกขอโทษด้วย ให้ไป kill Storm Quincy นะครับ หรือไม่ก็ Storm ชิกามิ แต่ถ้าเจอคำว่า powerful hollow ให้ไป kill เมนอสให้ไป kill อาจุคา จบแล้ว คลิปนี้จบแล้วครับ ไม่มีอะไรแล้ว นะ ไม่มีอะไรแล้วจริงๆ โอเคไหม อ่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ คลิปดีๆที่มีประโยชน์แบบนี้ผมบอกเลยว่าต้องช่วยน้องๆหลายๆคนได้แน่นอน อย่าลืมกด Like แล้วผมขออนุญาตเลย ไม่ได้ขอ Like มานานแล้วถ้าจำไม่ผิดผมขอสัก 50 Like แล้วกันนะ ถือว่าขอให้น้องคนที่เป็นตัวแทนอาสาสมัครหาข้อความเหล่านี้มาให้กันแล้วกันนะครับ ไม่ได้เอาให้ตัวเองเนาะอ่ะโอเค สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลย ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดวงเล็กๆให้ช่องนั้นงากันด้วย ตอนนี้ 2,700 sub เข้าไปแล้ว โอ้โห กราบขอบพระคุณเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกคนจริงๆนะครับ ที่เข้ามาดูเข้ามากด Like กัน กด sub กัน ยินดีมากๆ ดีใจมากๆนะครับ กราบขอบคุณทุกคนเลยนะครับ โอเค วันนี้ผมไม่รบกวนเวลาทุกคนแล้วนะครับ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย